เตียงการแพทย์ Med Bed เราสามารถใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากมาย ที่สหพันธ์กาแล็กติกจะแบ่งปันกับเรา หลังจากที่เราขึ้นสู่มิติที่ห้าแล้ว เทคโนโลยีใหม่ๆมากมายได้ถูกระงับโดยผู้ที่ควบคุมโลกเรามานานนับพันปี หนึ่งในนั้นคือเทคโนโลยีเตียง Med Bed หรือที่พวกเขาเรียกว่าเตียงแพทย์ Medical Bed เตียงเหล่านี้สามารถรักษาได้เกือบทุกโรค และย้อนกลับขบวนการของความชรา เพื่อปรับโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ชะลอวัย การเกิดริ้วรอย แคปซูลทางการแพทย์โฮโลแกรมเหล่านี้ มักใช้โดยมนุษย์ต่างดาวเพื่อรักษาสายพันธุ์ของตัวเองที่ได้รับบาดเจ็บในภารกิจสงคราม หรือโดยอุบัติเหตุยานอวกาศ มนุษย์ต่างดาวใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการรักษาร่างกาย แคปซูลเหล่านี้ถูกใช้พร้อมกับคริสตัล สามารถตั้งโปรแกรมด้วยความตั้งใจและความเป็นมนุษย์ เป้าหมายคือการสร้างบรรยากาศของความรักและความสามัคคีให้กับจิตใจ ร่างกายและจิตวิญญาณจะได้รับการผ่อนคลายอย่างลึกซึ้งและยอมรับต่อพลังงานในการรักษา แต่ละแคปซูลได้รับการกำหนดค่าแตกต่างกันตามพลังงานที่จำเป็นสำหรับการรักษาที่ดีที่สุด เทคโนโลยีในการรักษา เครื่องมหัศจรรย์เหล่านี้ถูกนำมาใช้กันทั่วไปในอดีตอันไกลโพ้นของเรา แต่มันได้หายไปเมื่อเวลาผ่านไป เทคโนโลยีนี้ได้ถูกยับยั้งและปิดกั้น ใครไม่อยากให้คุณรู้เรื่องเทคโนโลยีนี้ สถาบันการแพทย์ไม่ต้องการให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น หรือมีอายุที่ยืนยาวกว่า พวกเขาต้องการให้คุณเจ็บป่วย เพื่อที่เขาจะได้ทำการหาเงินเพิ่มจากการเจ็บปวดของคุณ แคปซูลทางการแพทย์เหล่านี้ไม่ได้ใช้กับระบบการดูแลสุขภาพในปัจจุบันของเรา และนั่นก็เป็นเพราะว่ามันจะช่วยลดผลกำไรจากการประกันสุขภาพ บริษัทยาและการแพทย์อย่างมาก ถ้าเทคโนโลยีนี้ได้ถูกใช้ในวันนี้ มันจะขัดข้องต่อระบบการดูแลสุขภาพทั้งหมดจากบนลงล่าง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ได้รับอนุญาตให้มีเทคโนโลยีนี้ในวันนี้ แต่เมื่อเราได้เลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่ห้าแล้ว ไม่มีอะไรสามารถหยุดเราได้จากการใช้แคปซูลทางการแพทย์เหล่านี้ เพื่อประโยชน์ของเรา เพื่อมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้สามารถได้รับประโยชน์จากอุปกรณ์นี้ และอยู่อย่างไม่มีกำหนดโดยปราศจากโรค และอยู่ในสถานะของความรักต่อไป เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ